ฮัลโหล มาแล้ว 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 มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ของแซ่บ ของอร่อย ของนัวมากันอีกแล้วจ้า ส้มตำแซ่บๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้พบเจอกันในช่องมีดีเต็มพุงทุกคน วันนี้เรามาเจอกันกับส้มตำแซ่บๆค่ะ กับไก่เทอริยากิเด้อ วันนี้ โอ้โห ของอีสานกับของญี่ปุ่นเจอกัน มาทุกคนแซ่บๆลุยๆ ไข่ต้มหนึ่งใบจ้ะ หิวโซกันอีกแล้วนะจ๊ะ มาพี่น้องมาแซ่บด้วยกัน แซ่บคือเก่า เลิศ อีกเหมือนเดิม อาหารมื้อแรกของวัน <laughs> อาหารมื้อแรกของแม่จ๋าจะเป็นช่วงบ่ายๆ จะจัดใหญ่ช่วงบ่าย ช่วงเช้าแม่จ๋าไม่ค่อยได้กินอะไร ไม่ค่อยกินนะ กาแฟ กาแฟอย่างเดียว กินทีก็ประมาณเที่ยงประมาณบ่ายแบบนี้แหละ แพ็คหนึ่งมันมี8ไม้ แบ่งกันคนละครึ่ง กับคุณสา น้ำจะเจิ่งนองนิดนึง เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ตำใส่ขนมจีน ถ้าใส่ขนมจีน ขนมจีนมันจะดูดน้ำ น้ำมันจะแห้ง รอบนี้แม่จ๋าไม่ได้ใส่ขนมจีนมันก็เลยน้ำเจิ่งนอง เลิศ